โอเคนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน map เดิม โอเค แล้วก็ต้องรอให้ถึง 100 เหมือนเดิม ติ๊กตอกติ๊กวันนี้เร็ว เพราะว่าเราสร้างโลกไว้ก่อนแล้ว โอเค หลังจากที่เราพังหมู่บ้านไปตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ทำให้ตระหนักได้ว่าเป้าหมายจริงๆไม่ใช่การทำลายหมู่บ้าน ทิ้งแม่ง โอเค เป้าหมายจริงๆคือการสร้างบ้านขนแกะ โอเคหาขนแกะเจอละ เอาขนสีอะไรดี ถูกต้องสีนี้ สีม่วง สีฟ้า ชอบสีดำ สีเหลือง โอเค แค่นี้แหละบ้านขนแกะ โอเค บ้านขนแกะก็จะมีสีประมาณนี้ โอเค เอาฐานสีอะไรดีอะ ก็น่าจะตั้งฐานสีเหลืองก่อนดีกว่า ก็สร้างไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 ก็จะยาว10บล็อกกันนะครับผม10บล็อกแล้วก็ นับ1ถึง10ใหม่1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10ก็เหมือนเดิมฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ต่อไปเลย ครบจะครบแล้วครับ ทีนี้เราก็จะได้ฐานมาประมาณนี้นะครับผม จริงๆมันไม่ใช่บ้านขนแกะแหละแต่จะสร้างอะไรที่ครีเอทีฟที่อยู่แค่ในวงนี้เท่านั้น โอเคก็จะมีประมาณนี้ จะสร้างอะไรดี ก็น่าจะเป็นสิ่งที่มันครีเอทีฟหน่อยในวงสีเหลืองนี่ มองแล้ว ไม่ใช่หมู่บ้าน ก็น่าจะเป็นวงจรประตูวันนี้จะมาสอนสร้างประตูกันทั้งๆที่ผมยังไม่รู้เลยว่าประตูสร้างกันยังไง ก็ หาประตูก่อนมันคือสิ่งที่เบสิกที่สุดละมั้ง ตั้งไว้ อ้าวลืมไปมันต้องติดแนวตั้ง สร้างเสร็จแล้วครับประตู โอเคเอาจริงแล้วครับไม่ใช่แบบนั้น ประตูที่หมายถึงจะเป็นประตูวงจรไฟฟ้าซึ่งจะต้องใช้ sticky piston sticky Piston นะ แล้วก็อะไรนะ Lightning Torch หรือเปล่า อ่านไม่รู้ดิ แล้วก็ต่อไปไม่ใช้อัน ต้องใช้ สวิตช์ปุ่ม ต่อมาก็น่าจะเป็น trapdoor ไม่ใช่ ไม่ใช่ trapdoor trapdoor จะเป็นอย่างอื่นแบบนี้แบบงาน trapdoor เป็นแบบนี้ ก็น่าจะต้องเตรียม redstone ด้วยแหละ ถ้าไม่ ยังไงมันก็ต้องเตรียม redstone ส่วน และอีกอย่างต้องบล็อกที่เราชอบมาหนึ่งบล็อก บล็อกที่ต้องใช้ได้ด้วย ใช้เป็นบล็อกไม้ดีกว่า โอเค สร้างง่ายๆสั้นๆ เดี๋ยวตั้งก่อน สองดีกว่า หนึ่ง สอง สร้างกับดักดีกว่า เปลี่ยนใจละ กับดักแบบนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะ เพราะว่ามันคือกับดักที่เบสิกที่สุดแล้ว ว่าน่าจะมีคนหนีได้แหละถ้าใช้กับดักเนี่ย แต่เราต้องใช้สำหรับคนเล่นมือใหม่เท่านั้นนะ ถ้าเราใช้กับคนเล่นมือใหม่เขาจะไม่หาทางออกไม่เจอเลยก็ได้ อะไรประมาณนั้น และง่ายๆ ไม่ใช้อันนี้ เพลงเพราะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะต้องเสียงเพลงดังอะ ปรับตรงไหนลืมละ option เนี่ย music ปิด โอเค ไม่มีเสียงกวนละ แกะมันชอบกินเลยนะ นี่ไงครับ มันจะเป็นแบบเนี้ย หาทางออกไม่เจอ แต่ผมตั้งปุ่มอัตโนมัติได้มันเลยหนี มันเลยกระโดดขึ้นมา ใช้สำหรับคนที่ไม่มีปุ่ม ใช้สำหรับคนที่ไม่กระโดดอัตโนมัติไม่ได้อะ เราต้อง กับดักนี้ก็เบสิกนะ ถ้าเกิดจะยากกว่านี้ก็ หนีไม่ได้เลยแหละ แต่ก็กระโดดได้อยู่ดีแหละ ก็วางขึ้นมาหน่อยนะครับผม วางขึ้นมา ก็แค่นี้ มีแค่นี้ ก็แค่นี้แหละมั้ง เอา TNT ออกมาก่อน TNT Flint and Steel เฮ้ย ก็น่าจะรู้ ผมจะ Flint and Steel ไปทำอะไร มี Flint and Steel Flint and Steel เจอแล้วไง Flint and Steel ก็ไม่ค่อยพอใจกับผลงานนะครับผม ผมโกรธมากที่ไม่พอใจผลงานตัวเอง เพราะฉะนั้นผมจะทำการทำลาย โดยการใช้บล็อกธรรมชาติที่ธรรมชาติที่สุด bye bye ผลงาน ตุ่ม ช่างเป็นเสียงที่ไพเราะยิ่งนัก โอเค จะไปตามหาอะไรดี วันนี้เราจะไปหา biome Deep Dark กันทุกคน ก็ biome Deep Dark ก็จะอยู่บนพวก biome ภูเขาสูงแล้วเราก็ต้องขุดลงไป ลงไป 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 เอาลืมไปอยู่ในหมวดนี้ ลงก่อน ลงก่อน คล้ายๆ Lush Cave เลยแต่ไม่ใช่ นั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วดิ เจอแล้วดีดะโอ้ เจอแล้วดี สะกด เจอแล้ว Deep Dark เจอแล้ว Deep Dark biome ว้าว นี่ครับ รู้ไว้เลยอย่างแรก biome Deep Dark จะอยู่พวกภูเขาสูงอะไรประมาณเนี้ย อยู่พวกภูเขาสูง อยู่บนภูเขาสูงแล้วเราต้องขุดดิ่งลงมาจนถึง y ที่0อันนี้ก็คือ biome ซากุระเห็นไหมลง 1.20 ตั้งแต่ครั้งที่แล้วอ่ะ ดูสิ โอเคก็ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าต้นซากุระก็สวยดี อะไรอะ ว้าว แม่น้ำ โอ้ยไม่ใช่แม่น้ำ ว้าว สวยดี ไม่ครับมาถึงขนาดนี้แล้ว ว้าว ไอเนี่ยมันอาจจะเราอาจจะเจอสิ่งนี้ ขุดพรม ไม่มีหรอ ไม่มีอะ ไม่มี เนี่ยไอใบไอถ้ำเนี่ย ไม่ใช่ถ้ำเลย มันอาจจะเจอไอ้นี่ ไอเจอไอที่เจอนะที่ช่วย ยาแก้รักษาวิลเลจเจอร์ให้หาย จากการเป็นซอมบี้ ก็น่าจะตามหาหมู่บ้านใหม่ไม่เจอแล้วละมั้ง หายาก นั่นไงที่เดิม เป๊ะ ก็น่าจะ ทำอะไรดีอะ ไม่มีอะไรจะ ดูเลย ก็เสกสัตว์มาดูดีกว่า เขาว่ากันว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่น่ารักที่สุด นี่สองอันนี้ นั่นก็คือน้องอัลเล่ ว้าวน้อง ดูเสียงนี่ ส่วนน้องเอสลอตโต้ต้องอยู่ใกล้ๆน้ำหน่อยตาย ระบบนิเวศจะพังไหมถ้าวางไว้ตรงนี้ก็น่าจะพังมั้ง ดูดิ ว้าว น้องน่ารักมาก ว้าว วันนี้ผมของดพูดเพื่อฟังเสียง หนำใจละก็วางน้องกัน วางทีระบบนิเวศพังหมด นี่แหละการวางแอ็กซลอตโต้เป็นเหตุสังเกตได้ เราก็ไปกันเถอะ โอเค อะไรดี ก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะ สิ่งที่น่าสนุกที่สุด นี่ไงเจอแล้ว การไล่ฆ่าซอมบี้ เอาชุดเกราะเท่ๆ เอาชุดเกราะ Netherite เลย โทเทมไม่ต้องใช้ เพราะเราจะอยู่ในโหมดนี้ รู้สึกเป็นคนดูดีมีระดับ ที่ได้ใส่ชุดเกราะ Netherite คนดูดีมีระดับเอาโล่มาด้วย ได้โล่ Minecraft แล้ว ขี้เกียจกด F อะไรดี ขวานไหม อันนี้ด้วย ไม่เอา เอาอันนี้ออก เอาธนูดีกว่า ถ้าเป็นธนูก็ ต้องเอาโล่ออก เอาโล่ออกนะครับผม เอาโล่ออกแล้วหาลูกธนู ลูกธนูอันไหนดี ไม่รู้อะ ไม่รู้ไม่เคยใช้ธนู สีแดงมั้ง กด F นะครับ ถ้าจะเปลี่ยน โอเค แล้วเวลานี่ ไหนดูดิ หมูจะติดสถานะอะไร ว้าว เฮ้ย เปลี่ยนดีกว่า อันสีเขียวก็น่าจะเป็นยาพิษหาสีเขียวก่อน กรีน อะไรอะ ไอ้พวกนี้ ในอันนี้สถานะ Night Vision เนาะ อ๋อ จะตาสว่าง Night Vision 1 นาที อันนี้ อะไรอะ อ่านไม่ออก ต้องการหาสถานะเดียวกับการปาพิษของแม่มดอ่ะ ก็ ไม่อยากใช้ลูกธนูธรรมดาทำไม ก็ มีแต่อัน อะไรอะ สโลว์ ใช้อันนี้ดีกว่าสโลว์ ใช้แล้วรู้สึก เฮ้ยหมูอยู่ไหน เสียงอะไร อ้าวหมูหาย อ้าวอยู่นั่นไง นั่นไงช้าลง ยิง อ้าวเป็นม้านี่ ไหนก็เป็นม้าละ ฮ่า โอเค น้องอันเล่ไม่ตาย ก็ พรุ่งนี้ค่อยเปิดโลกใหม่ดีกว่า โลกนี้คงจะเน่าเฟะ เพราะว่าเราระเบิดหมู่บ้านเพียงแห่งเดียวไปแล้ว โอ้แกะยิงก็ยิงไม่โดนอีก แกะมีของจะให้ ใช้มือดีกว่า โอเคเจ้าแกะน้อยฉันมีของจะให้นั่นก็คือเนื้อของเพื่อนในเวลาที่สุกแล้วไง เนื้อของพวกนายไง ทุบทุบทุบ ทุบด้วยเนื้อแกะ ก็ เอานะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ขอจบเพียงเท่านี้ในร่างชุดเกราะ Netherite สุดเท่ จบ โอเค การเล่นก็จะมีแค่นี้มันอาจจะสั้นไปหน่อยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างยกเว้น dislike นะครับ จบแล้ว